วันนี้ฝนตกค่ะตอนเช้าๆอากาศดีมาก ป้าจึงอยากจะปลูกตะไคร้สักกอสองกอทำยังไงป้าจะปลูกให้ตะไคร้ให้ ง่ายๆแล้วก็สะดวกสบายป้าก็มา หักตะไคร้เนี่ยค่ะปลูกเองแล้วก็จะไปขยายพันธุ์เองนะคะตะไคร้ขึ้นโคนแล้วเราก็เอาใบล่างๆออกบ้างนะคะเราจะได้ใช้ตะไคร้ได้ตลอดไปเรื่อยๆเลยค่ะถ้าเราไม่เอาใบล่างออก ตะไคร้ก็จะตายไปเลยค่ะยกกอเราก็ ควรจะมาเอาใบล่างๆของเขาออกแบบนี้นะคะช่วยเขานั่นเองเนาะทีนี้ป้าก็จะเอาไปขยายพันธุ์ เอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะเลือกเอาต้นสมบูรณ์ที่สุด ในต้นนี้ขยายพันธุ์ได้แล้วต้นนี้นะคะ ป้าก็จะทำแบบนี้แล้วก็ตัดออกมาแบบนี้เป็นบางส่วนแล้วค่ะนี่ นะคะ จะขยายแบบง่ายๆเลยนะคะ ป้าก็ ตัดใบออกนะคะตัดรากออกเป็นบางส่วนเนาะ ตัดแบบนี้ นี่ค่ะ ได้เลยนะคะ เราไปปลูกกันเลยทำง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้ป้าเขาจะปลูกอ้อยนะคะแล้วก็เอาใบอ้อยใบตะไคร้นะคะมากบเอาไว้ฝนตกเดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ นี่ส่วนนี้ทำนี่แตกแล้วค่ะอ้อยนี่ อันนี้แตกแล้วป้าก็ปลูกง่ายๆเหมือนตะไคร้เช่นกันค่ะจะปลูกไว้ใช้ปลูกไว้เอาใบหรือจะปลูกไว้ขายก็ได้ นะคะปลูกตะไคร้เอาไว้เพื่อที่ เอาต้นไปใช้นี่อันนี้ป้าก็ปักไว้เพื่อที่จะให้เขาคุมดินนะคะคือถ้าฝนตกหน่อยหนึ่งแล้วป้าก็มาปักไว้เลย หักมาจากสวนของเราแบบนี้นะคะก็มาปักไว้วันนี้ป้าก็จะมาปลูกสัก สองสามกอเนาะ ปลูกในร่องของกล้วยค่ะก็คือกล้วยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ เราก็จะเอากล้วยออกเราก็จะได้ตะไคร้หรือว่าต้นอย่างอื่นนะคะ วางแผนเพื่ออนาคตนะคะ นี่ได้มาแล้วป้าก็จะทำปลูกแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อยากได้สองต้นเราก็ปลูกสองต้นนี่อ่ะสองต้น ปลูกสองต้น ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็กบ ไปเอาหญ้าตะกอนหญ้าที่ เราหมักแล้วก็ทับถมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็นี่ป้าหมักไว้แบบนี้ ไม่ใช่เชิงหมักหรอกนะคะตัดใบตองมาวางไว้ข้างร่องกล้วย พอเขาย่อยสลายเราก็เอาใบที่เขาย่อยสลายน้อยนะคะที่ไม่ค่อยย่อยสลายเราก็ไปห่มไว้โคนต้นมะเขือพวงหรือโคนต้นกล้วยแบบนี้นะคะ ตะกอนของเขาป้าเขาจะเอามาปลูกตะไคร้แบบนี้ค่ะเนี่ย นี่ก็คือตะกอนก้นๆนะคะ ป้าเขาจะมาปลูกตะไคร้แบบนี้เลย ทำง่ายๆ แล้วเราก็ห่มไว้ พอฝนเราไม่ต้องรดน้ำด้วย ฝนตก แบบนี้ ป้าก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็เปลือกตะกอนดินตรงนี้ มากบตรงกลางแบบนี้นะคะ กล้องก็จะโยกๆหน่อยเนาะถ่ายเองทำเอง อยากปลูกเอง มีความสุขเอง อยากแชร์ประสบการณ์เองนะคะ ก็คือนี่เลย การที่เราทำสวนแบบง่ายๆดูอากาศนะคะอึมครึมอึมครึมฝนก็ตก พอเวลาฝนตกป้าก็จะชอบมาทำสวน ตรงนี้ป้าก็เตรียมไว้อีกหลุมหนึ่งนะคะตะไคร้เดี๋ยวก็จะไปเอามาปลูกอีก ตรงนี้ก็ทำไว้ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ง่าย ๆนะคะ พอตะไคร้เกิดมาเป็นทรงพุ่มปุ๊บ เราก็จะลดการด่ายหญ้าลงไปโดยที่ต้นตะไคร้เขาก็มาห่มดินไว้ให้เรา แล้วก็พื้นที่เราก็ไม่ว่างด้วย ตรงนี้โล่งแล้วใช่ไหมคะ ป้า เดิมทีป้าก็จะเอาใบตองมาวางไว้ตรงนี้เต็ม แล้วก็ตลบไปแล้ว ตลบไปโดยที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องดายหญ้าเลย ตลบใบตองไปในกอกล้วย ใบตองก็จะกลายเป็น อาหารของกล้วยหรือว่าตะไคร้ในอนาคตนั่นเองนะคะ นี่ป้าก็มาปลูกไว้ก่อนหน้านี้นี่อันต้นนี้ยังไม่ได้แต่งโคน ถ้าเราแต่งโคนแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตให้เราได้อีก ถ้าเราเอาดินมาใส่ก็ยิ่งจะดี เพราะว่า กอที่เขาขยายออกมาเราเอาใบล่างใบตายออกเลยใช่ปะเขาก็จะแตกออกมาแล้วก็มีดินให้เขามีอาหารให้เขาเขาก็จะขยายกอได้อีกนะคะ ตรงนี้ป้าก็จะเอาตะไคร้มาปลูกอีก เพราะว่าฝนตกแล้วก็ปลูกไม่ยากปลูกแบบเดิมเมื่อกี้นี่ค่ะ ลองไปทำแบบป้าได้เลยนะคะ ก็ไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจนะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมป้าลองมามีความสุขความสบายใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ